ค่ะ พี แอล for Service ค่ะ บริการบอกรักทั่วราชอาณาจักรค่ะ ชมรมเราเป็นไงคะแฟรี่
ชมรมเรานะคะบอกสำหรับคนที่ไม่กล้าบอกรักคนที่แอบชอบนะคะ ก็คือมาฝากเราบอกรักได้ค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ยน้องมาด้วย
นี่ใครเนี่ย อะไรอะน้องนิ้ง
เฮ้ยเรานิ้งเหรอว่าเขาเป็นแฟนกันปะ
เขาเป็นแฟนกันแล้ว
ลูกค้าใหม่มาแล้วเว้ย
แล้วเหรอ
ใช่
ใคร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 
ใครน้องไมโคร จริง
ไม่โทษด้วยนะคะด้วยนะ
ใช่ แล้วเปิดกี่คนหรือปะเนี่ย
นั่นสิ
ก็นิดนึงอะไรอย่างงี้โหทำงานเครียดจะตายแก
ไม่น่าเลยนะไม่น่าหน้าตาดูเรียบร้อยเนี่ยไม่น่าเลย
ได้หรอกนะน้ำฝนหาเองหาเองแนะนำหาเองนะคะ
เข้ามาหาง่ายขนาดนี้ดีเลยค่ะ
เฮ้ยแกไปแบบนี้เฮ้ยไม่ใช่นี่ตักบาตรเลย
เขามีการตักบาตรด้วยนะฝนรู้หรือเปล่า
เออนี่
เอาตักบาตรให้กูก็ดูได้ ทำไมอ่ะ
มาอ่ะนี่ดูของน้องก่อนนะไหนดูที่โปรโมชั่นอะไร
แปลกๆวะ
เชื่อแล้ว
อะไร
เรื่องเข้าหอแล้ว
ขยันธรรมดาเป็นศิลปิน
อาจารย์
ศิลปินที่วัน
มึงอีกคนนึงก็เข้าโลกส่วนตัวนั่งฟังเพลงอย่างเดียว
ไม่ไปแล้วเขาโลกส่วนตัว
กำลังกำลังอินเพลงที่
เพลงรักละสี่ปีอะไรเพลงรักแน่เลย
เออหน้าอย่างเงี้ยฟังจินตนาการคนเดียว
ต้องแกไม่เข้าเรียนเมื่อเช้าน่ะ
ขาดสัมมนาอีกแล้วแม่งถึงจะติดเกมหรอก
อ้าวปิ๊กฟังอะไรอยู่ ขอฟังด้วยดิ ขอฟังด้วย ขอฟังด้วย
มาเรามาลองร้องเพลงแฟรี่ไหมชื่อแฟรี่
ไม่ศิลปินเลยอ่ะน้ำฝน
เออป้ายไหน
แกฉันทำมาแล้วเป็นไงบ้าง
นี่ไงกำลังทำ
ใครทำเนี่ยเราเลยโอเคสวยมาก
โอ้เหมือนคนทำไง
โลดโบ
ช่างกล้า
เออแล้วนี่พวกแกทำอะไรกันอยู่เนี่ยดูดิ ฟังเพลงอะไรกันอยู่
พี่ว่ามันโลกมัน เฮ้ย
เฮ้ย
ทำงี้ได้ไงอ่ะกำลังฟังเพลงอยู่นะ
เฮ้ยไม่เอาหน้าปิ๊กเรื่องเล็กน้อยแค่นี้เอง โบแค่อยากฟังกับเราอะ
ใช่สิอะไรอะไรต้องก็ปกป้องโบตลอดอ่ะโบทำอะไรโบก็ถูกตลอดใช่ปะฉันทำอะไรฉันก็ผิดตลอดอ่ะ
เฮ้ยใจเย็น เครียดอะไรอยู่มั้ง
อะไรวะมึงไปดูหน่อย
เออลิ่งไปดู
เออมึงเบาๆกูแม่งตามมันตลอด
ดูแลกันหน่อยนะเออดูมันหน่อยโอ๊ย
แล้วเมื่อกี้โบมันทำอะไร
งงเลย
ไม่ได้ทำอะไรแค่เปิดเพลงฟัง
นาน
เครียดอยู่มั้ง
มีคนมาแล้ว
นั่นไง
กลับแล้ว
มีคนมารับ
ไม่กลับดีๆนะ
ไม่ฝากดูมันด้วยแล้วกันนะ
เออไปตาม
บ๊ายบาย
บายบาย แม่งอีเช้าอ่ะเมื่อไหร่กูจะมีวะ
มึงก็หาแฟนสิมึงเอาอีโต้งปะล่ะ เฮ้ยแกทำอะไรมันปะเนี่ย
อะไรเนี่ยมึงยังไม่เลิกคิดอีกเหรอวะ
โต กูรู้นะมึงคิดอะไรอยู่
อะไรของมึงเพื่อนกัน
เออเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนะเว้ย
เออ ทำใจเถอะ
เฮ้ยปิ๊ก เรามีเรื่องจะคุยกับแกว่ะ โต้งใช่ไหม แกก็รู้อ่ะว่าโต้งอ่ะ เขาชอบโบอยู่ทำไมแกทำอย่างนี้วะ
ต้องจะรักใครชอบใครฉันไม่สนหรอก ถึงเขาจะรักโบฉันฉันก็ฉันก็ไม่สนใจ ฉันรู้แค่ว่าฉันรักโต้งอะแค่นั้นแหละ
จริงเหรอแก
เธอจะไม่ได้มีเขาแล้ว ฉันก็คงจะยังไม่ใช่ คนที่เธอจะยอมให้อยู่ในใจ